สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติตัวละครนะครับ Cindy จากเกม Tales of Grimm นะครับ ปัจจุบันการปลดล็อกตัวละครยังไม่สมบูรณ์นะครับ โดยผมจะนำเนื้อหาเฉพาะส่วนที่มีการปลดล็อกมาแล้วนะครับ มาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยตัวละครสายแสงสว่างนะครับ Maid Sofia นะครับ บทที่หนึ่ง เจ้าแมวผู้ชั่วร้าย กาลครั้งหนึ่งมีสาวน้อยนิสัยดีนามว่าโซเฟีย พ่อของเธอเป็นพ่อค้าที่ต้องเดินทางไปค้าขายยังต่างแดน แล้วก็มักจะนำของขวัญจากแดนไกลมาฝากเธอทุกครั้งไป แม่ของเธอเป็นแม่บ้านที่ยอดเยี่ยม นางคอยเอาใจใส่โซเฟียแล้วก็ยังให้การศึกษาแก่โซเฟียอย่างเหมาะสม เป็นช่วงเวลาชีวิตที่แสนจะเปี่ยมสุขและเต็มไปด้วยความรัก จนกระทั่งเจ้าแมวดำผู้ชั่วร้ายเข้ามา โซเฟียก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันมาจากไหน มันมักปรากฏกายยามค่ำคืนที่หน้าต่างห้องนอนของเธอ ในตอนแรกเธอคิดว่าเจ้าแมวตัวนั้นน่ะ น่าจะเป็นแมวจรจัด จึงพยายามลองให้อาหารมันดู เจ้าแมวไม่สนใจอาหารครับ ทั้งยังข่วนโซเฟียกลับด้วย โซเฟียได้ตัดสินใจที่จะปล่อยเจ้าแมวขี้หงุดหงิดไป อนิจจา วงล้อแห่งโชคชะตา ก็นำความโศกสลดมาสู่ครอบครัว แม่ของโซเฟียได้เสียชีวิตไปเพราะโรคร้าย และพ่อของเธอก็ได้เปลี่ยนไป แทนที่จะเป็นของขวัญ พ่อของเธอกลับมาพร้อมกับแม่เลี้ยงและลูกสาวสองคนของนาง และที่ร้ายไปกว่านั้น แม่เลี้ยงของเธอมาพร้อมกับเจ้าแมวดำตัวแสบ ที่อยู่ในอ้อมแขนของนาง ครับผมก็จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังสามารถปลดล็อกได้เฉพาะส่วนบทที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าของเจ้าแมวดำที่แสนชั่วร้ายนะครับ อันนี้จะเป็น Cindy Stepmother ครับ เห็นไหมครับเจ้าแมวดำที่อยู่ข้างๆแม่เลี้ยงของ Cindy นะครับ ก็คือเจ้าตัวนั้นแหละครับผม ครับในก็มาถึงในส่วนของตัวละครถัดไปนะครับ Cindy นั่นเองครับ Cindy จะต่างกับตัว Maid Sofia ในในเรื่องของธาตุนะครับ โดย Maid Sofia เนี่ยจะเป็นธาตุแสงซึ่งสามารถ heal ได้แล้วก็ buff ได้ในขณะที่ในส่วนของตัว Cindy เองเนี่ยจะเปลี่ยนจะฉีกออกมาเลยนะครับ ก็คือฉีกมาเป็นธาตุน้ำแล้วก็ในส่วนของคลาสก็จะเป็นจอมเวทนะครับ ซึ่งสามารถโจมตีหมู่ได้ลดความเร็วของศัตรูรวมไปถึงการแช่แข็งศัตรูด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นสายโจมตีหมู่ที่มีประโยชน์มากเลยนะครับในการต่อสู้ ทีนี้ในส่วนของ skill ต่างๆของนางเนี่ยมีถึงสี่ skill เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มี skin เป็นของตัวเองแล้วก็สวยงามมากด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น skill อ่า skin วันฮาโลวีนนะครับ ซึ่งบวก buff ในเรื่องของบวก Attack เอช พี แล้วก็ Speed ดีมากเลยครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับ ว่าเนื้อเรื่องของ Cindy จะเป็นยังไงนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยผมได้ปลดล็อกมาแล้ว สอง เนื้อเรื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันเลยนะครับ บทที่หนึ่ง ตัวตนคู่ขนาน Cindy เป็นอีกตัวเป็นอีกร่างหนึ่งของ Maid Sofia ด้วยความช่วยเหลือจากบรรดาหนูๆทั้งหลาย เธอได้ร่วมในงานเลี้ยงของเจ้าชาย จาก maid สาวผู้ต้อยต่ำสู่จอมเวทสาวผู้เลอโฉม ความลับนี้ยังถูกเก็บอย่างมิดชิด โดยเฉพาะจากแม่เลี้ยงของเธอเลนาและบรรดาพี่สาวของเธอทาชาและดูซา โซเฟียจึงได้ตั้งชื่อให้กับตัวเองใหม่ว่า Cindy แต่แล้วตัวตนใหม่ของเธอก็มีลอดพ้นสายตาแห่งความริษยาของทั้งสามคนนั้นได้เลย Cindy กลายเป็นดาวเด่นในงานเลี้ยง และเจ้าชายก็ตกหลุมรักนาง มากไปกว่านั้น Cindy ทำให้พี่สาวต่างแม่ของเธออับอายด้วยเวทมนต์ ก็สมควรแล้วนี่ เพื่อจะล้างแค้น Cindy พี่สาวต่างแม่จึงได้ตกลงทำสัญญากับเหล่าปีศาจเพื่อให้พวกนางมีพลังในการควบคุมจิตใจ แม้ว่าดวงวิญญาณของเธอนั้นจะต้องแปดเปื้อน เธอเผชิญหน้ากับ Cindy ครั้งในงานเลี้ยงครั้งที่สาม จบบทที่หนึ่ง บทที่สอง พี่สาวผู้ชั่วร้าย งานเลี้ยงครั้งสุดท้าย ซึ่งเจ้าชายเป็นเจ้าภาพ ถึงคราวเลือกคู่ครอง Cindy ได้สร้างชุดที่ตระการตากว่าที่เคย หนูทั้งหลายถูกแปลเปลี่ยนเป็นม้า เพียงเท่านี้ รถม้าก็พร้อมที่จะเดินทางสู่ปราสาท เมื่อมาถึง ดูเหมือนทุกอย่างจะไม่เป็นไปอย่างที่ Cindy คิด เจ้าชายผู้ต้องมนต์สะกดของพี่สาวต่างแม่ ไม่ได้สนใจเธอเลยแม้แต่น้อย แล้วก็ไม่มีผู้คนในงานเลี้ยงคนไหนเลยที่จะเอะใจกับความเปลี่ยนแปลงนี้ Cindy สังเกตได้ถึงเขาปีศาจที่อยู่บนศีรษะของพี่เลี้ยงต่างแม่ ไอหมอกมนตราที่กระจายอยู่รอบตัวของเจ้าชาย เธอพยายามคลายคำสาป แต่นิจา พี่สาวต่างแม่ของเธอ ได้เตรียมรับมือเธอไว้แล้ว เจ้าชายผู้ไม่อาจขัดขืนต่อมนตราเรียกเหล่าบรรดาทหาร Cindy จึงได้แปลงร่างเป็นนกและหนีออกมา ด้วยความฉุกละหุกนี้ เธอได้ทำรองเท้าแก้วของเธอตก พี่สาวเธอจึงเก็บมันมา และสั่งให้เจ้าชายหาตัวนาง และประหารนางซะ ก็จบไปแล้วนะครับในเรื่องของ Cindy นะครับ ตอนนี้ในตัวละครยังไม่มีพี่สาวต่างแม่ทาชาและดูซ่านะครับ แต่ตัวละครแม่เลี้ยงเนี่ยได้ปรากฏออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นตัวละครที่ไม่มี skin นะครับ เจ้าแมวผู้ชั่วร้ายก็อยู่ข้างๆ แม่เลี้ยงใจร้ายนะครับผม โอเคครับ ก็สรุปเนื้อเรื่องของ Cindy แล้วก็ Maid Sofia ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ